ครูครับสวัสดีครับ
คุณครูครับสวัสดีครับ ไอดอน ไอดอนนายอ่านหนังสือเตรียมสอบยัง
ยังเลยพอถึงเวลาจริงๆเราก็มึนทุกทีเลย
เราก็เหมือนกันไม่ได้อ่านเลย
ถ้าสอบตกแม่ต้องด่าแน่
มันมีทางออกนะตอนสอบไปนั่งข้างไม้ไงลอกไม้เลย
ๆแบบนั้นจริงเหรอเดี๋ยวก็โดนครูจับได้หรอก
เอาหน้าเดี๋ยวเราหาวิธีให้เอง
หมวดนก ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนเชิญนั่งค่ะ อ่าวันนี้นะคะที่เรานัดกันนะคะ จะเป็นการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบห้ามลอกกันโดยเด็ดขาดนะคะอ่าเริ่มลงมือทำได้ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มข้อสอบทำยังไงอะจำไม่ได้เลย
ลอกไม้เลยอย่าให้ครูจับได้ล่ะ
โอเคโอเค
เอะ ทำไมคำตอบของไอดอลกับฟิล์ม เหมือนไม้ทุกข้อเลย ทุกบรรทัดด้วย แปลกๆแล้วเนี่ย
ฟิล์มไอดอลพวกนายลอกข้อสอบมาใช่ไหม ฉันเห็นนะ
ให้เราลอกอย่าไปฟ้องครูเลยนะ
นายรู้ไหมการลอกไม่ซื่อสัตย์เลยนะ
เรากลัวครูจะด่า
แต่การยอมรับผิดเป็นสิ่งที่ดีนะ
ไอ้ด้านเราจะยังไงดี ถ้าต้องหาไปฟ้องครูล่ะ
แต่เราก็ทำผิดจริงๆนะเราน่าจะตั้งใจเรียนกว่านี้อีก
แล้วเราจะเอายังไงดี
เราไปสารภาพกับครูดีไหม
ครูจะไม่ด่าเหรอ
บอกว่ามีอะไรให้บอกครูนะ ดีกว่าเรามานั่งกังวลแบบนี้อีก
ไอ้ด้านเราไปสารภาพกับครูกันเถอะ
โอเคโอเคไปไปไป ครูครับผมกับคุณฟิล์มขอโทษครับที่ลอกข้อสอบครับ
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ดีมากที่กล้ายอมรับผิดจำไว้นะทำผิดก็ต้องยอมรับและอย่าไปลอกเพื่อนอีกต่อไปให้ตั้งใจทำด้วยตัวเองเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ตั้งแต่วันนี้เราจะไม่ลอกเพื่อนๆอีกแล้ว
เราจะไม่เลิกอีกแล้ว แต่สอนเราด้วยนะ เรากลัวโดนแม่ตี
ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะช่วยสอนเอง
ความซื่อสัตย์และวินัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เลิศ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 
ผมเรียนรู้ว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกการเริ่มใหม่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนตอนจบในแบบที่ดีกว่า